อยากฟังพระสิ้นคิด สนทนาธรรมะกัน บางทีนิมนต์พระไปก็จะให้พระ ทำตามโยม ในเมื่อ นิมนต์ พระไปแล้วต้องทำตามพระสิมันค่อยถูกเนาะ แม่นบ่ ไม่อย่างงอก เนาะ อันนี้นิมนต์ไปแล้วจะให้เราไปทำตามมันก็ไม่ถูกเนาะ บางทีโยมก็กลายเป็นผู้รู้มากกว่านี่ก็ไม่ค่อยถูกต้องเนาะ เนี่ยและประเพณีนี่แหละสำคัญออกยากมากคนเรา เราถูกขัง ถูกขังประเพณีเนี่ยนะ เราถูกขังด้านประเพณี นะ ด้านความเชื่อวัฒนธรรม ประเพณีเนี่ยมันที่จริงมันไม่ ไม่ใช่ธรรมะ เออ ประเพณี อ่ะวัฒนธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี นะ แต่ถ้าเอาวัฒนธรรม อ่ะประเพณีมากๆเนี่ยเราก็จะลืมพระสัทธรรมไป นะกลายเป็นสัทธรรมปฏิรูปไป นะ น่ากลัวมากเนาะ ดูแล้วน่ากลัวมาก ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ขาดของของขาดด้านปัญญา เอาจากความเชื่อ นะ บางที อยากทำบุญแต่ไม่รู้จักบุญ นะ รู้จักบุญ แล้วมันจะเอาบุญได้ไหม ฮะ หลักการปฏิบัติธรรมมันไม่ยากหรอก แต่มันขาดหลักการ อ่ะ มันเอาความเชื่อเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ความคิดนั่นแหละคือความเห็น นะ ความคิดเนี่ยสำคัญความคิดเนี่ยคือทิฏฐิคิดอย่างไรก็เชื่ออย่างนั้น คิดยังไงก็เห็นอย่างนั้น เห็นยังไงก็ทำประพฤติปฏิบัติอย่างนั้นก็ นะ ประพฤติปฏิบัติยังไงก็สันดานก็อย่างนั้นนะ เพราะเรามาแก้สันดานตัวเองนะภาวนาเรามาพัฒนาสันดานตัวเอง นะ สันดานก็คือนิสัยความเคยชินนั่นแหละ นะ เรามาขัดจิตขัดใจตัวเองเนี่ยนั่นคือภาวนา มาพัฒนาด้านจิตใจเราขึ้นมา ความรู้ไม่ได้ทำให้คนเป็นคนดีเลย นะ ถ้าความรู้นั้นขาดศีลขาดปัญญาก็ขาดธรรมด้วย นะ ทุกวันนี้ไปกันใหญ่แล้วนะ พระก็มาสวดมนต์พีพีรับซองแล้วก็กลับวัดอย่างนี้มัน มันเห็นแล้วก็ เนาะ อ่าอนาถใจอ่ะเนาะ อนาถใจ พระก็กลายเป็นเจ้าพิธีรีตองไปเห็นแล้วก็ นะเสียดายเสียดายโอกาสเสียดายเวลา นะ ที่เกิดมา พบพระพุทธศาสนาเนี่ยเกิดมาเป็นคนแล้วนะ ช่วงชีวิตที่ตัวเองเกิดมาเป็นมนุษย์ที่ได้เจอศาสนาเนี่ยเป็นชีวิตอันประเสริฐสุดแล้ว แต่ไม่รีบขนขวาย นะ หาความดีใส่จิตใส่ใจตัวเอง หลักการ ภาวนาเนี่ย นะ ก็คือ พัฒนา พัฒนาอะไรล่ะ พัฒนาใจอบรมใจอบรมจิตเนี่ย นะ กิเลสมันไม่ได้อยู่ที่กายนะกิเลสมันอยู่ที่ใจ นะ สวรรค์นรกก็อยู่ที่ใจก็ความคิดเนี่ย คิดดีมันก็เป็นสวรรค์ละ อ่ะเป็นกุศล คิดไม่ดีมันก็เป็นอกุศลมันก็ทุกข์สิเป็นนรกอ่ะนะ ไม่มีใครทำเราให้เราดีเราชั่วได้หรอกนอกจากเราก็ทำเอง เมื่อวานนี้ก็มี โยมคนหนึ่งอยู่อุตรดิตถ์ เขาว่าเขาอยากปฏิบัติ เขาเป็น ทาอุปอะไรนะก็ทายกวัดที่บ้านเขาที่จากอุตรดิตถ์ เขาบอก เขาอยากเข้ากรรมฐานเขาอยากเรียนกรรมฐาน เราก็เลยถามว่า กรรมฐานเนี่ยคืออะไร เข้าใจแล้วคำว่ากรรมฐานเนี่ย บางคนก็จะไปเข้ากรรมฐานไปขึ้นกรรมฐานเนี่ย ต้องถามว่ากรรมฐานคืออะไรฐานน่ะกรรม กรรมฐานเนี่ย อะ กรรมฐานน่ะ ฐานก็คือฐานที่ตั้งของจิตที่ตั้งของการกระทำอ่ะ นะ กรรมะคือการกระทำฐานฐานของการกระทำ ถ้าฐานมันไม่แน่นล่ะ นั่นแหละทำยังไงจะให้ฐานมันแน่นให้จิตเนี่ยมีที่อยู่อ่ะ นะ นั่นแหละ เราต้องอบรมจิต นะ อบรมจิต ให้จิตเนี่ยมีที่อยู่ มีฐานเป็นที่ตั้งของจิต เหมือนเราตอกเสาเข็มเนี่ย นะเหมือนต้นไม้มันมีรากแก้วอย่างเงี้ยมันก็ไม่สั่น ลมพัดมามันก็อยู่ได้ เดี๋ยวนี้ ใจคนมันไม่มีฐาน มันก็เลยเป็นทาสของอารมณ์นะ ก็เดือดร้อนกันสิแล้วโลกเดือดร้อนกันไปหมดนะ ก็เป็นเห็นไหมอินเดียเดี๋ยวนี้กลับมาเห็น พุทธศาสนา นะ เห็นค่าของศาสนา ก็กลับมาประกาศ นะเอาศาสนาพุทธ นะ เป็นศาสนา ที่มีทรงคุณค่า นะ ที่จริงศาสนาพุทธเนี่ยพระธรรมคำสอนเนี่ย เป็นปาฏิหาริย์มาก สามารถทำคนให้เป็นอริยชนได้ สามารถทำมนุษย์ให้เป็นเป็นเทวดาได้เป็นพรหมได้นะ เดี๋ยวนี้มนุษย์เนี่ยเดือดร้อนหนัก คนเราเนี่ย ในโลกนี้ตอนนี้เพราะอะไรล่ะเพราะขาดฐาน ขาดฐานของใจนะ อ่ะก็วิ่งไปตามสัญญาอารมณ์ นะ น่าเป็นห่วงมาก น่าเวทนาด้วย ที่มีของดีอยู่คือพระธรรมคำสอน โดยเฉพาะนักบวชเราเนี่ย นะ แทนที่จะเป็นหลักให้โยม อันเนี้ย ตอนนี้กับ โยมเป็นหลักให้พระอย่างนี้ก็น่าน่าน่าน้อยใจเนาะ เห็นอย่างนั้นแล้วก็สังเวช เพราะใจไม่มีฐาน ไม่มีกรรมฐานนั่นเอง ไม่มีหลักใจ เพราะนั้นนักปฏิบัติเราเนี่ย ต้องปฏิบัติให้เข้มข้น ต้องอบรมตัวเองต้องขัดจิตขัดใจตัวเอง ทีนี้หลักที่วิธีจะทำก็คืออานาปานสติสมาธิ นะ ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยแค่มีสติแนบอยู่กับลมหายใจ นะ เข้าออกนะ แค่นี้ นะ นะ หลักของจิต หลักของใจทุกอย่างก็คือสตินี่แหละ สตินี่แหละ ทำให้สติมีกำลังจิตมีสตินะจิตกับสติสติเนี่ยเป็นอันเดียวกันนะเป็นศีลสมาธิปัญญามันก็จบมันก็หมดเรื่องอ่ะมันก็พ้นทุกข์แค่นั้นแหละ นะ เราไม่ได้ปฏิบัติธรรมเพื่อจะเหาะได้ เพื่อจะหายตัวได้เราปฏิบัติธรรมเพื่อจะพ้นออกจากทุกข์ พ้นออกจากวัฏสงสาร ไม่ดีให้มันตายไม่ตายให้มันดีนะ มันต้องใจเด็ดเดี่ยวมาก นักปฏิบัติเรา ฐานของใจมันต้องมั่นคงอบรมให้มันมั่นคงให้มันหลิ่งเข้าสู่ ศีลสมาธิปัญญานะ เมื่อใจเขามีฐานอยู่ในฐานแล้วมีอยู่ในลมแล้วเนี่ยสติ เป็นอานาปานสัญญาเนี่ยจิตจะมีกำลังมาก จะมีกำลังมหาศาลเลยแหละ ประมาณไม่ได้นั่นแหละ ไม่มีอะไรประเสริฐเท่าจิต ที่มีสมาธิมีศีลสมาธิปัญญา อะไรจะไปเสริฐเท่าประเสริฐเท่า นะ จิตที่มี พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เต็มหัวใจอ่ะนะ เป็นจิตที่ทรงคุณค่าเป็นสิ่งที่มีประเสริฐสุดมีคุณเป็นอเนกอนันต์มากต่อโลก อืม เอามีใครจะถามอะไรไหมไอ้ไอ้รุดถามไหมรุด ฮะ โอ้ไม่มี ตั้งใจจะถามตอนนี้ไม่ไม่มีความตั้งไม่มีใครจะถามเนาะ
รอฟังพระอาจารย์แสดงธรรมอยู่ครับ
วันนี้ไม่ได้แสดงธรรมเรามาสนทนาธรรมกัน มีอุบาเตียงมีไหมอะไรไหม อ้าว ไปยังงอกว่าอะไรไปยังงอก ว้าย
ยึดศีลสองร้อยยี่
ศีลเนี่ยศีลที่จริงเนี่ยเราไม่ต้องไปรักษาศีลทั้งหมดเลย เรารักษาใจเราเนี่ยรักใจหลักของใจเนี่ยรักษามีสติอยู่แน่กับใจเนี่ย นั่นแหละเป็นอธิศีลศีลข้อเดียวคือใจเนี่ยนะ ต้องอบรมอบรมจิตเนี่ยให้มันมีศีลอ่ะถ้าไม่มีสมาธิมันไม่มีศีลหรอกจิตอ่ะนะ คล้ายๆกับเราไปถือศีลอย่างเงี้ย เห็นไหม เหมือนมาบวชเป็นพระอย่างเงี้ย นะไม่ต่างกันถ้าไม่มีสมาธิเนี่ยไม่มีสมถะเนี่ยจิตไม่มีสมาธิมันไม่มีศีลหรอก จิตเนี่ย มันก็มีแต่กายมีแต่สมมุติเห็นไหม ศีลเนี่ยมันควบคุมได้แต่กายกับวาจาทั้งสิ้นศีลพัตตปามาส นะเป็นศีลของปุถุชนแต่จิตใจมันคิดอยู่เนี่ย คิดตำหนิคนนั้นคิดดีคิดชั่วอยู่มันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวหรอกนะ ไม่มีทางหรอก นะ เหมือนคนบางคนครูบาอาจารย์บางบางบางท่านอ่ะมามาพูดว่าต้องพิจารณากายพิจารณากายใครไม่รู้หรอกพิจารณายังไงมันไม่ออกหรอกกายที่แท้จริงมันก็คือลมหายใจนี่เอง พิจารณามันก็ไปคิดเอาอ่ะ วิปัสสนามันไม่ใช่คิดนะ มันต้องแจ้งในจิตในใจตัวเองมันต้องสังเกตสิกติแปลว่าสังเกต นะ สังเกตอะไรสังเกตลมหายใจเข้าออกนี่แหละ อ่ะ มันก็จะเห็นความคิดเนี่ยมันจิตเนี่ยมันไหลมันคิดไม่หยุดอ่ะ นะ นั่นแหละนั่นแหละจะได้เห็น นะ ถ้าจะไปถือศีลเนี่ยโอ้โห ไปเข้าถือศีลไปปฏิบัติธรรมสามวันสี่วันเนี่ยไม่ได้กินมันหรอก มันถึงไม่ก้าวหน้ากันไงมีแต่รูปแบบ นะ ไปนั่งชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงเนี่ย นะ แล้วเหลืออีก ยี่สิบสองชั่วโมงล่ะมันเอาไปกินหมดอ่ะฮะ นั่งมันก็ใช่ว่าจะสงบถ้ามันคิดอยู่ไปนั่งคิดวนไปวนมาอย่าไป เขาเรียกไปวิจัยธรรมอ่ะไม่ใช่ปฏิบัติธรรมหรอกอย่างนั้นอ่ะ
ก็ก็มีหลายคนเขาบอกว่าธรรมชาติของจิตมันก็ต้องคิดนึกปรุงแต่ง
ก็รู้ธรรมชาติของจิตอ่ะแต่เราจะให้มันเป็นธรรมชาติเลย การอบรมจิตนี่ต้องควบคุมจิต ต้องรู้จักมันต้องรู้เท่าทันมัน นะ ไอ้คนคิดเก่งอ่ะมันไม่เท่าไหร่หรอกไอ้คนไม่คิดนี่สิ มันมีน้อยเหลือเกินในโลกเนี้ย ฮะมันถึงอัศจรรย์ไง นะ
ในความบ่คิดของเรา เราก็คิดว่าเป็นการเข้าสมาธิ
ไม่ใช่นะไอ้พวกนี้ไม่รู้จักนะ ไม่รู้จัก ไอ้คนคิดเก่งนี่เยอะแยะในโลกเนี้ย นะแต่คนที่ไม่คิดนี่สิมันหายาก จิตที่ไม่คิดปรุงแต่งก็คือมันไม่เกิด นะพอจิตไม่เกิดก็ภพชาติมันก็ไม่มีนะนั่นนั่น ท่านเห็นอย่างนั้นท่านรู้อย่างนั้น นะ ถ้าไม่ได้ไปเห็นอย่างอื่นนะ ไม่ว่าภพชาติสิ้นแล้วอย่างนี้ถ้าไม่ได้ไปเห็นว่ากูไม่เกิดอะไรนะเห็นจิตไม่เกิดนี่แหละไม่ปรุงแต่ง มันถึงเป็นอสังขตะ คือไม่ปรุงแต่ง ภพชาติมันก็ไม่มีถ้ามันไม่ปรุงแต่งอ่ะ ฮะ ท่านถึงเรียกวิสังขาร ก็อิสระจากสังขารน่ะจากขันธ์นั่นแหละ ความคิดก็คือความคิดก็คือสังขารนั่นเองมันเกิดอยู่ตลอด แต่เราไม่เห็นมันน่ะเราจะปล่อยมันไปคิดยังไง ผสมลงเข้าไปเราก็เป็นเราคิดก็เกิดอยู่ตลอดเวลา ก็ติดอยู่ในวังวนของความคิดปรุงแต่งอยู่เรื่อย มันก็ไม่จบไม่สิ้น นะ เนี่ยเนี่ย
ถ้า ถ้าบ่มีกำลังของสตินี่มันบ่สามารถที่สิแยกระหว่างปรุงกับบ่ปรุงได้
มันไม่เห็นมันด้วยซ้ำ เหมือนกับ มีครูบาอาจารย์คนหนึ่งบอกว่า ไม่สงสัย นะ ไม่สงสัยไม่สงสัยเขาสำหรับหลวงตาองค์นั้นน่ะ แบบว่า เขาบอกอะไรนะ เขาบอก ไม่สนใจอ่ะ อ่าปล่อยปละละเลยอ่ะ นะไม่ใช่ปล่อยวางนั่นน่ะไม่สนใจมันจะอะไรก็ทั้ง นะมันก็ได้อย่างนั้นอ่ะนะ อ่าแต่จะให้มันดับอารมณ์ได้ไหมไม่มีทาง ถ้ามันยังปรุงแต่งอยู่ นะ ทำไม ความคิดนี่แหละเป็นเหตุของทุกข์นะ ความคิดนี่แหละพาเกิดความคิดนี่แหละพาตาย นะ เราไม่ได้เห็นอะไรหรอกเห็นความคิดนี่แหละ นะ มันไหลไปดีไปชั่วไปผิดไปถูกอยู่เนี่ยสร้างภพสร้างชาติอยู่ตลอดเวลาเนี่ยท่านได้เห็นอย่างนี้ไม่ได้ไปเห็นอย่างนั้นนะ ถ้าเห็นว่าเกิดแก่เจ็บตายแบบโอ้ออกจากท้องพ่อท้องแม่เขาเรียกมันหยาบมันเป็นวัตถุธาตุ นะ อย่างนั้นใครก็เห็นหรอกนะ แต่การเห็นจิตเนี่ย คือเห็นการเห็นความคิดเนี่ยแหละ นะ แต่เราไม่ได้ดูมัน ยิ่งเราไม่ได้ดูมันเราก็รู้ว่าเราไม่คิดที่จริงมันคิดอยู่ตลอด ถ้าเราดูมันมากจะเห็นความฟุ้งซ่านเห็นไหม เห็นความคิดนี่โอ้โหมันเกิดนะมันรุนแรงมากมีกำลังมหาศาลมากนั่นแหละเราจะเห็นโทษของมัน
อุปาทานคือหยังครับ เกิดก่อนอุปาทาน
ตัณหา เกิดเวทนาเห็นไหมนะปฏิจจสมุปบาทก็ความคิดนี่แหละ ปรุงแต่งนี่แหละ อุปาทานเนี่ยตัวเข้าไปบวก เหมือนเหมือนเราคิดดีอย่างเงี้ยเราไปบอกดีอย่างนั้นอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเราเข้าไปดีแล้วเดี๋ยวนี้แหละอุปทาน นะ ถ้าเราเห็นว่ามันคิดดีอย่างเงี้ยเราก็มาดูลมซะ ก็วางความดีตัวนั้นออกไปอย่างเงี้ยตัวเราก็ไม่เกิดไปร่วมไม่อุปทานไม่เกิด นะ มันมีอยู่แค่เนี้ย หลัก
อุปาทานกับความปรุง คืออันเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่นะตัวอุปทานเนี่ยมันแวบเดียวมันเกิดอ่ามันจะเข้าไปปรุง
ถ้าดีซื่อๆมันยังบ่ปรุง
ไม่ปรุง อ่าถ้าเห็นดีปุ๊บเรากลับมาดูลมเนี่ยแสดงว่าเราไม่ปรุงเราไม่เกิด
ไว้ซื่อๆนี่ก็ยังบ่ปรุงอ๋อต้องต่อไปอีก
มันคิดทีเนี้ย ไม่ใช่เราคิดนี่มันจะแยกออกไปเรื่อยๆถ้าเราคิดนี่นั่นปรุงละ นะ เรารู้อย่างเงี้ยมันก็เป็นการเราหลงรู้เข้าไปแล้วนะ จำไว้นั่นแหละคือตัวอุปทาน
มันก็เป็นไปบ่ได้ที่สิรู้ถ้าบ่มีสมาธิ เพราะว่ามัน
ใช่มันต้องมีสมถะ
ต้องเข้ามาเบิ่งลมไว้ครับมันเป็น
ใช่สมถะก็คือลมหายใจนี่เองนะ อ่าท่านเรียกว่าไม่ได้เข้าฌานเขาเรียกเจริญฌานเจริญสตินั่นแหละ นะ หรือภาษาธรรมะเรียกลักขณูปนิชฌาน นะ เราไม่ได้เข้าฌานเราเจริญฌานเจริญสตินะ สมาธิตัวนี้สัมมาสมาธิเนี่ยเป็นการเจริญ เป็นการเจริญสติเป็นมหาสตินั่นเอง นะ ไม่ได้เอาความสงบ นะเอาตัวปัญญาเอาตัวรู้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 นะดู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 ไม่ใช่ไปคิด มันคิดไม่ใช่เราคิด เราจะเห็นว่ามันคิดเองเห็นไหม เห็นอยู่เราห้ามมันไม่ได้หรอก
ถ้ามันปรุงต่อปุ๊บมันก็แสดงปฏิกิริยา
ใช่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 มันจะกลัวทีเนี้ย ถ้าเราดูไปมากๆถ้ามันมีกำลังมันจะเรียกสัพพยุตกันแหละ
ถ้าอารมณ์หลายๆนี่
นะ
เราก็ต้องเบิ่งลมอัตโนมัติตัวนี้มันก็ต้องช่วงมันก็ต้องถี่ขึ้น
ใช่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 
ทางทางออก
ยิ่งฟุ้งซ่านยิ่งมีอารมณ์หนักเท่าไหร่นะถ้าเรียกมารไม่มีบารมีไม่เกิดก็คือตัวเนี้ย นะยิ่งมึงฟุ้งซ่านยิ่งมึงโอ้โหยิ่งมีอารมณ์เราเห็นอยู่เราสู้กับมันนี่คือสู้กับตัวเอง นี่แหละ
บ่ได้เลยตัวมัน
ใช่สติต้องแน่อยู่ตลอดนะนั่นแหละนั่นแหละสมาธินั่นแหละคือการพัฒนา พัฒนาสตินี่เองพัฒนาพุทธะ พุทธะก็คือสตินี่เอง ใช่ต้องมีสิขันติมันต้องมีนะนะแล้วมีศรัทธานะอินทรีย์นะมันต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆมันจะเป็นไปเองนะ แต่ต้องอาศัย ขันติก็คือความอดทนมาก จำไว้พระอรหันต์ก็เกิดมาจากความหลงนี่แหละทุกองค์ก็ ไม่ว่าใครไม่ว่าหลวงปู่หลวงตาองค์ไหนก็ตาม นะ ไม่ได้เป็นอรหันต์มันจะเกิดหรอก นะ ไม่ต่างจากพวกเราปฏิบัติหรอก นะ บางท่านบางคนก็ร้องห่มร้องไห้จนสลบสลายก็มี นะ นะ ไม่ใช่ไปอ่านตำราไม่ใช่ไปฟังแล้วมาพูดไม่ใช่ไม่ใช่ไปคิดเอา นะ จำไว้นักปฏิบัติจริงๆเนี่ยคือ ผลของมันทุกวันนี้มันพูดเอาแต่ผลน่ะส่วนมากไปครูบาอาจารย์พูดอ่ะ พูดเอาแต่ผลมันอ่ะเหมือนกับคำพูดว่าปฏิบัติธรรมอยู่ไหนก็ทำได้อย่างเงี้ย นะ มีพระหลายองค์ที่พูดอันนั้นมันเป็นผลแล้ว เข้าใจไหมคำว่าพูดเอาผลมัน คือใช่ถ้าปฏิบัติแล้วถึงขั้นบรรลุจนเป็นออโต้แล้วอยู่ไหนก็ได้ นะแต่ตอนปฏิบัติใหม่ๆมันต้องอาศัยอาวุธ ต้องมีอาวุธมีอุปกรณ์นะไม่มีอาวุธก็คือสถานที่ นะเพราะเสียงนี่เป็นอุปสรรคจริงไหม มันต้องอาศัยสถานที่งั้นพระพุทธเจ้าจะนั่นป่ารกชัฏนั่นเงื่อมผานั่นถ้ำเหรอฮะ แล้วตัวเองก็มาบวชอยู่แท้ๆเข้าป่าเข้าดงมาแล้วมาพูดกับโยมมันพูดเอาเปรียบไป นะจะเอาผลมันมาพูดอย่างนั้นมันไม่ถูกต้องเราไม่เห็นด้วยหลวงตาเนี่ยไม่เห็นด้วย มีครูบาอาจารย์บางองค์เนี่ยที่หลวงตารู้จัก นะเป็นเกจิดังอะทุกวันเนี้ยปัจจุบันเนี้ย นะ ท่านก็บวชอยู่ในป่าในเขาอยู่กับครูบาอาจารย์เนี่ยนะ โอ้โหจนเกือบยี่สิบปีอะนะ อยู่คนเดียวหนีเข้าไปที่หลีกเร้นเนี่ยพอออกมาแล้วก็มาพูดว่า อยู่บ้านก็ปฏิบัติได้แล้วตัวเองมาบวชทำไมอ่ะเข้าไปทำไมอ่ะ นะ บางทีก็ลืมไปนะ เพราะสถานที่สปายะเนี่ย ใช่ถ้าผลมันถ้าเป็นคนที่ปฏิบัติถึงขั้นนั้นแล้วเป็นบุคคลสปายะแล้วอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ นั่นคือพูดเอาผลมัน แต่คนปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยต้องพึ่งพา กัลยาณมิตรกัลยาณมิตรก็หมายถึง ที่สถานที่บุคคลและก็เวลา สำคัญมากตัวเนี้ย นะ ไม่ใช่อยู่ๆแล้วจะไปหลวงตาไม่ค่อยเห็นด้วยหรอก มันจะมาอยู่ป่าอยู่เขาทำไมมาอดข้าวอดน้ำทำไมนะหลวงตาปฏิบัติใหม่ๆนี่นะ ถ้ำไหนจะไม่ได้ไปเอา ไม่ได้เห็นผู้เห็นคนเนี่ยสองสามวันออกมาฉันหนหนึ่งแล้วรีบล้างบาตรแล้วกลับไปอยู่บนถ้ำบนเขาเนี่ยอยู่เกือบสองสามปีแหละอยู่แต่ละที่อ่ะ อ่ะ เพราะอะไรล่ะ เพราะปฏิบัติ ตอนออกปฏิบัติเนี่ยเราต้องไปอบรม อบรมศีลอบรมปัญญานี่แหละอบรมจิตนี่แหละ นะ มันต้องอาศัย สถานที่ มันจะได้เห็นตัวเองชัดเจนนั่นเขาเรียกกายวิเวกจิตวิเวก นะ เพราะฉะนั้นมันต้องมีสถานที่มีครูบาอาจารย์คอยดูแลอยู่ด้วยห่างๆนะ เพราะว่าถ้าเราจะ ผิดทางไปครูบาอาจารย์ก็จะ เตือนสตินั่นเองดึงไว้อย่างเงี้ยนะให้มันเข้าร่องเข้ารอยอย่างนี้ หลวงตาเนี่ย พูดเลยกล้าพูดเลย นะ ไม่เป็นรองใครหรอกเรื่องปฏิบัติ นะ จำไว้ ทำไมพูดได้ นะก็หลวงตาเอาชีวิตเป็นเดิมพัน แล้วทำไมยังไม่กล้าพูดหลวงตานี่อาจหาญ นะ เพราะเรามีศีลไง นะคนมีศีลนี่ย่อมอาถรรพ์ นะ ไม่มีความหวาดกลัวหรอกเพราะคนมีศีลมีศีลนี่ไม่กลัว เพราะเรามีศีลคนไม่มีศีลอ่ะมันกลัวมันถึงโกหกอยู่เนี่ย นะเพราะมันกลัวหรอกมันถึงโกหก เราต้องรู้ด้วยตัวเราเองครูบาอาจารย์น่ะนะ เราก็เทิดทูนไว้เหนือหัวเหนือเกล้าเหนือเศียรเกล้านะ อ่า แต่นับถือกับไม่เห็นด้วยมันคนละเรื่องนะ ไม่ได้ศรัทธาแบบงมงายนะเราไม่เอานะ เราพูดเนี่ยเราไม่ได้กลัวโยมเสียใจหรอกแต่เรากลัวโยมโง่ กลัวลูกศิษย์ลูกหาโง่ กลัวพระเจ้าประสงค์เราโง่ โง่ นะ พูดให้ถึงจิตถึงใจเลย เรื่องปฏิบัติมันต้องอย่างนั้น นะ